ปี 1970 ยานอพอลโลสร้างสถิติมนุษย์เดินทางไกลจากโลกมากที่สุด
แต่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ด้วยการลงจอดบนดวงจันทร์นั้น ต้องยกเลิกแบบฟ้าผ่า
นั่นเพราะถังออกซิเจนระเบิด และนักบินอวกาศกำลังตายอย่างโดดเดี่ยวในจักรวาลที่หนาวจัด เคว้งคว้าง และดำมืด ปี 2018 ในถ้ำที่หนาวและมืดมิด กับชีวิตเยาวชนทีมหมูป่า กลายเป็นปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัย ที่รวมหัวใจของคนทั้งโลก
แม้เป็นสองเหตุการณ์ที่มืดมิด แต่ยังมีจุดร่วมที่รอคอยแสงสว่างแห่งความหวังที่ไม่ต่างกัน
นั่นคือการขอให้ได้ก้าวพ้นวิกฤต ค้นพบเข็มทิศชีวิตเพื่อให้ได้กลับบ้าน ที่ที่พวกเขาคิดถึงอย่างสุดหัวใจ
สำหรับผู้ศรัทธาแล้ว การได้รู้ว่าเรามีทางให้กลับ ถือเป็นการย่อยสลายความทุกข์ที่แสนสาหัส เพราะเพียงแค่เท้าขวาได้สัมผัสสวรรค์บ้านอันนิรันดร์ความทุกข์ทรมานทั้งหมดจากดุนยาจะถูกฝังกลบเพียงชั่วพริบตา
เพราะดุนยาชั่วพริบตา รายการภารกิจผู้ศรัทธาจึงขอนำพาทุกๆความผิดบาป สู่ทางกลับที่เราก้มกราบ ยาร็อบบี
อะไรคือความหมายของยาร็อบและหนทางกลับตัวที่ไม่มืดมัวการตอบรับ และการกลับบ้านที่แท้จริงนั้น มีเคล็ดลับอย่างไร พบกันในรายการ
ภารกิจผู้ศรัทธาศุกร์ที่ 27 และเสาร์ที่ 28 สิงหาคมนี้ 6 โมงถึง 5 ทุ่ม อินชาอัลลอฮ์